ก็ประเด็นกัญชาเรื่องปลดล็อกกัญชาเนี่ยมันไม่ได้ปลดจริง เป็นการปลดแบบเขาเรียกปลดแบบตามใจประชาชน เป็นนโยบายพรรคการเมืองพรรคสายเขียวอะนะ
อืมครับ
เพราะตอนนี้มีประชาชนเนี่ยเขามีคนที่หลงเชื่อว่ากัญชาเสรีเนี่ยชาวบ้านเขาก็เริ่มปลูกแล้ว คราวนี้ถ้าเกิดโดนจับขึ้นมาพรรคที่เป็นเจ้าของนโยบายก็จะซวยไงจะแพ้เลือกตั้งในคราวหน้านะดังนั้นเขาก็เลยออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขมานะครับ
ใช่ ครับ
นะว่าปลดออกจาก ยาเสพติดประเภท5กัญชานี่ประเด็นแรกนะประกาศในราชกิจจานะครับก็นับไปนะครับ
ต้องรอ 120 วันใช่ไหมพี่
อันที่สองก็คือว่า ก็รอไปรอตั้งแต่วันที่ลงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าลงวันไหนก็นับไป120วันก็4 เดือน นะครับอันที่สองก็คือว่า กัญชา นะยังไม่เสรีนะหมายความว่า
อืม
ปลดออกจากยาเสพติดประเภท5แต่หมายถึงว่ายังถูกควบคุมอยู่ในประกาศก็เขียนไว้ชัดว่าถ้าสารสกัดอะไรก็แล้วแต่ที่สกัดออกมาจากกัญชานะ มันต้องควบคุมไง หมายความว่าใครจะสกัดกัญชาเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรเป็นยาเป็นอะไรบ้างนะก็ทำอะไรอาหารเสริมเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยนะ
ครับ
ก็มันมาจากดอกอะไรพวกนี้มันต้องสกัดพอสกัดอะไรพวกนี้มันก็ต้องถูกควบคุม นะประเด็นต่อไปประเด็นสุดท้ายการจะควบคุมการใช้กัญชาได้เนี่ยเขากำลังร่างพรบกัญชากัญชงอะไรออกมานะซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็คือพูดง่ายโดนควบคุมนะ โดยควบคุมการใช้กัญชานะครับเนี่ยมี 3-4 ประเด็นเนี้ย ดังนั้นตอนนี้ประชาชนก็อยู่เฉยๆจะทำอะไรเลยเดี๋ยวติดคุกนะ
อ๋อคือหมายความว่า
ครับ
ประชาชนที่เข้าใจผิดบอกว่าเสรีเสรีเนี่ยคือมันไม่ใช่เสรีขนาดนั้นเขายังมี
ก็ไม่มีแต่เสรีรวมไทยพรรคของพี่เสรีพิสุทธิ์นั่นแหละ เสรีมีแต่คำพูดเป็นนโยบายสวยหรูของพรรคการเมืองแต่จริงๆมันไม่ใช่กัญชาเสรีนะ
<laughs> อืม คือปลูกก็ไม่ได้เสรีใช่ไหมครับ
ก็ยังต้องรอกฎหมายที่จะมาควบคุมไง
อืม
เขาเรียกร่างพรบกัญชงกัญชานะเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอ่ะคือสรุปมันไม่เสรีอ่ะ
ยังไม่ต้องมีกฎหมายควบคุม
ก็ต้องมีกติกาเช่นต้องเป็นหมอเป็นพยาบาลนักวิชาการการแพทย์สุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยพืชเศรษฐกิจภายใต้เงื่อนไขอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเสรีจริงหรือไม่ก็
อืม
ต้องไปถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะที่หาเสียงไว้ นะหรือว่ามันจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนส่วนใหญ่คนก็จะมองไปในแนวหลังนะเพราะว่าดูแล้วมันต้องขออนุญาตนะเนี่ยหลักๆเข้ามานี่นะครับ
แล้วไอ้ปลูกหกต้นนี่จริงไหมพี่
มันก็ยังไม่เห็นมีกฎหมายอะไรเลยเนี่ยมีแต่คำพูดของนักการเมืองนะ
อืม
ซึ่งไม่มีกฎหมายรองรับคราวที่แล้วก็บอกแล้วนี่ก็เรื่องอะไรเนี่ย
กัญชง
กัญชงหรือกระท่อมเขาแล้ว
กัญชงครับกัญชง
ก็นั่นแหละทำอะไรต่างๆนะฮะมันต้องดูกฎหมายดูคำพูดนักการเมืองเนี่ยเต็มที่นะครับก็หาทนายให้สู้คดีอ่ะหรือเอาไหมล่ะนะ
อืม
หาทนายให้เอาไหม
โอ้ไม่เอาอ่ะเป็นความไม่สนุกพี่
เขาบอกหาทนายให้อ่ะเนี่ย
อืม
นักการเมืองน่ะคนดังเลยอ่ะนะ
อืมครับ
ใครโดนจับบอกผมนะ หาทนายให้เอา
อ่าใช่ใช่ ใช่ประเด็นนี้ด้วย
พอไม่หากำลังให้
ประเด็นนี้ยังไงท่านอาจารย์เดชามองยังไงครับ
ก็ อยู่เฉยๆรอกฎหมายให้มันนิ่งก่อนมันยังไม่นิ่งไง
อืม
นะ
แล้วอย่างนี้
รอประกาศสาธารณสุขให้ครบ120วันรอกฎหมายควบคุมกัญชาก่อนสองอย่าง
ครับท่านอาจารย์เดชาเตือนพี่น้องประชาชนยังไงดีครับตอนนี้
ครับ ก็อย่าไปยุ่งอะไรเลยกัญชาอะไรอยู่เฉยๆนะกินเป๊ปซี่อะไรไปก่อนนะน้ำเปล่าอะไรพวกนี้นะ
ได้ครับ
อย่าไปยุ่งมันนะอย่าไปเสพอย่าไปปลูกอย่าอะไรต่างๆกฎหมายยังไม่นิ่งนะครับ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอดูให้มันชัดเจนก่อนเนาะ
ครับผมโอเคนะ
ได้ครับกราบขอบพระคุณอาจารย์เดชาครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหน็ดเหนื่อยพอๆกับทุกคนก็คือสื่อที่คอยติดตาม คอยซักถามสถานการณ์เพื่อให้เราได้รู้สิ่งที่เป็น ไม่เกี่ยงฟ้าฝน ไม่เกี่ยงลมหนาว เพราะเป็นคนข่าว เพราะเป็นคน ของ ประชาชน ไม่ว่ามีเหตุการณ์ร้ายแรงจะสู้ทนทำไปไม่หวั่น จะยืนเคียงข้างกับประชาชนของฉันต่อให้ชีพฉันจะสูญไปแต่จะไม่เสียเปล่าเพราะทุกเรื่องราว เพราะทุกเหตุการณ์ ฉันจะรายงานมันออกมา จากดวงใจ